สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับอยู่กับอ่าอ่าช่องที่ไม่ได้ลงคลิปไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆเองละมั้งนะฮะอีอีโอเคครับสวัสดีครับอยู่กับเต้เต้น้อยเพื่อนน่ารักคนเดิมครับวันนี้อยู่กับเกม Honkai Impact นะครับผมคือด้วยความที่ว่าคลิปเก่าเราเคยอัดไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเริ่มใหม่คือเริ่มใหม่ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ Honkai Impact นะครับอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนชื่อก่อนงี้เปลี่ยนชื่อเราจะชื่อว่าอะไรดีอืมอืม ขนมสายไหม <laughs> สายไหม yes sir พวกเราจะเป็นสายไหมกันนะฮะ สายไหมไม่รู้พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดด้วย โอเค ก็เล่นมาสักแป๊บหนึ่งเล่นมาสักแป๊บหนึ่งเล่นเพิ่งเล่นข้ามในเรื่องมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้อ่านผมขออภัย ผมเมื่อกี้ไม่ได้เข้าในเรื่องแต่ตอนเมื่อกี้ โอเคครับ เริ่มเลยดีกว่า ไป go go
任せて。
<laughs> มากาสติรายงานสถานะด้วยเดินอยู่บนดาดฟ้าอยู่แล้วทุกอย่างปกติดีที่ไม่โกะไอสัตว์เย็ดแม่นอ่ะฮะจะบอกกี่ครั้งแล้วว่าเธอต้องเรียกฉันว่าพันตีที่ไม่โกรธอ่ะอืมอืมอืมตอนนี้เหลืออีกสักสิบนาทีก่อนที่ยานจะร่วงนั้นลงมาต้องเข้าไปที่ห้องควบคุมของยานจะปล่อยให้มันตกมาที่โซเมืองโชไกไม่ได้ทันทีโอเคครับทีมของเธอประจำตำแหน่งแล้วอ่าเราไปกันเพื่อรวบรวมจุดนัดพบคอนกีเมย์หมายถึงเมย์ใช่เปล่าอืมอยากเจอเมย์แล้วอ่ะจริงๆ <laughs> ส่วนสติอารมณ์หน่อยพอเลิกเพ้อถึงเมย์แล้วไอเสียบระวังตัวให้ดีเราจะพลาดการติดตามของปีศาจฮอนไกระดับจักรพรรดิไม่ได้ที่เธอกำลังสู้อยู่เมื่อครู่ไปแล้วอ่ะอือหือไอ้เจ้าโง่นั้นมาถึงป่านนี้ฉันคงจัดการยาลำนี้กลับบ้านไปแล้วล่ะไอแสบ
絶対メイ先輩に近づけさせないんだから。
โอเคเมื่อคุณมี เอส พี มากพอกดปุ่ม skill เพื่อใช้งาน skill อืมปังตุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าเปิดมาไม่รีรออะไรกีบตบถีบขึ้นและตบและอ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นหนึ่งสองสามถีบขึ้นแล้วตบลงมาหนึ่งสองสี่
ショータイムの始まりだ。ロックトローレット。
สวยครับ หวัดดีพี่เคียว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 เนกดชาร์จหนึ่งสองสามรู้จักอุ้งกินแมวอุ้งเท้าแมวน้อยไปซะแล้วตึ๊กแล้วตบลงมาโอเค
みんな小銭別にいらなかったわ。
อ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่แมว
艦長、前方の敵はシールドを持っているよ。
อ่าฮะกัปตันศัตรูข้างหน้ามีกรอดด้วย
シールドがある敵は
ตัวที่มีกรอดจะไม่ถูกขัดจังหวะในการโจมตี
攻撃が中断されない。敵のシールドを破ると敵が受けるダメージが増えるよ。
โอเค หลังจากทำลายเกราะศัตรูแล้วมันจะได้รับความเสียหายมากขึ้น
破られたシールドは
ก่อนที่ฟื้นฟูกลับมาหลังจากถูกทำลายไปแล้วชั่วขณะหนึ่งเพราะฉะนั้นจะต้องโจมตีให้มากที่สุดก่อนที่เกราะจะฟื้นกลับมาจนเต็ม
一定時間経つと回復するの。だからシールドが回復する前に急いで攻撃しよう。
โอเค จัดไปไม่กลัวเออ
みんなだ、シールドがないうちに
ตอนนี้แหละรีบโจมตีขันที่เกราะถูกทำลาย yes sir หนึ่งสองถีบขึ้นไปแล้ว
攻撃を叩き 込もう。私を覚えてる。
ตบลงมา
危ないよ。
เท้าแมวน่ารัก
え？
สวยครับไปต่อเลย
どこへ行くのよ。
ไปต่อเลยตึ๊บ
迷っちゃいそう。こんな簡単なクエストのために呼び出さないでよ。
จบ จบง่ายแบบ easy
任
โอเค เคียน่าทางนี้มีรายงานฉันประจำตำแหน่งอย่างปลอดภัยแล้วโอเคครับ เมย์เยี่ยมเลยฉันกำลังไปเดี๋ยวนี้อันตัวเทิร์น เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำตามแผนที่วางไว้นะไอเศษ เพราะเราคือสุดยอดคู่หูที่มาอยู่ด้วยกันอะไรอะไรก็จะง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าง่ายขึ้นสำหรับเราหรอกเหรอเอา เอานะ
何ぼーっとしてるの、館長。
ขันโจ ขันโจกระโดดดึง โอ้ยอะไรนี่มาจากไหน กันจ๊ะตัวเธอแม่บ๊อบตายก่อนหนึ่งสองสามหลบทืบนี่ตีลังกาเออไม่รู้จะหลบมาทำไมนี่ตูต่อปิ้ว สวัสดีมีใครอยู่เปล่าสวัสดีปิ้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเท้าแมวสองสามสี่ห้าเอ
はいらない。
อปิ้วตึง
メイ先輩の愛さえあればいいの。
สวัสดีสวัสดีอ่ะอ่ะเดี๋ยวโอ้ เอาปืนไปกินเข้าใจไหมหนึ่งสองสาม ปาก <laughs> ตายก่อน ปึ๋ง สวัสดีจ้ามีใครอยู่เปล่ามีใครอยู่เปล่าตะบิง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 เราไม่ปล่อยให้มันเปิดโอกาสเราไม่ปล่อยให้มันมีช่องโหว่อะไรทั้งสิ้นขึ้นไปแล้วถีบลงมาตาตีหนึ่งสองสามสี่อ่าจบ
まあ勝利して当然だよね。
ฟุบฟุบ easy ครับ
何？不満なの？
อืม
これで大体片付いたわ。
ตอนนี้ก็หมดแล้วสินะ ปักปอกปักปอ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 กพอดีนี่นะทีบ <laughs> สวย
メイ先輩、メイ
ร้อยคนเหรอ
私は超人なんかじゃないのよ。
ฉันไม่ใช่ยอดมนุษย์สักหน่อยนี่
いいえ、メイ先輩さえいてくれればひゃくばいのパワーを手に入れたも同然よ。
เปล่า จะหมายถึงถ้ามีเมย์อยู่ใกล้ๆฉันแล้วก็ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังมากขึ้นร้อยเท่าต่างหากเล่า
ほんと、そんなこと言うのキアナちゃんだけよ。
นั่นสินะฮะสมกับเป็นเคน่าจังเลยอืม
館長、結構な数の任務をクリアしたよね。
เริ่มผ่านด่านสุดท้ายมาแล้วนะกัปตัน
ここをタップして報酬を見てみよう。
แต่ที่นี่เพื่อดูรางวัลเพื่อได้รับว่ามันคืออะไร นี่
クエスト任務をいっぱいクリアしたら、
เราจะผ่านการท้าทายด่านมากพอแล้ว
ここで報酬を獲得しよう。
คุณจะสามารถรับรางวัลจากที่นี่ได้ด้วย นี่ นี่รวย รวยไปที่หน้าดักครับ จะบิง เปิดรับตัวละครใหม่
館長、メイちゃんにケチっちゃダメだよ。
กัปตัน จะทำไม่ดีไม่อะไรอะไร
メイちゃんの刀には一番いい素材を使ってよね。
ดาบของเมจังคือวัสดุที่ใช้ในการอัปเกรดนะอ่า ที่ยิวอ่า ถ้าคุณเคารพอาวุธคุณจะใช้มันได้ดีขึ้นจริงเหรอ เหมือนดาบเล่มนี้ถือขีดจำกัดของมันแล้วอะเอ้า แต่ยังมีที่ว่างพอให้กับเกรดเสมอแหละ ปั๊บ
ウエポンアップグレード。
นี่อ่ะแล้วเราบอกว่าขีดเข็มจัดไปแล้วใช่เหรอ
進化した武器はさらなる力を発揮するけど、
เราจะทำการอัปเกรดแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีพลังเพิ่มขึ้นแต่ต้องรับรองการอัพเลเวลอีกหนึ่งครั้งด้วยเหรอ
進化後に強化しないと発揮できないよ。これでオッケーだね。
อันนี้ก็โอเคแล้ว โอเค ปั๊บ เหมียมปิม เห็นชินปะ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 บังหรือข้าจะต่อเปล่า เรามาขนาดนี้แล้ว เราต้องให้มันสุด
ウェポン
ฟืบ
アップグレード。
เกี่ยวฟันอัปปุระเกโด นี่ สวย ต่อตาม วิ่งตุ๋ม ปั๊บปิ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 ๊บโอเค มีอะไรอีกเปล่า ในสุดก็ใช้ skill ของเมย์ในการต่อสู้แล้วเอามา
艦長、気をつけてね。
กัปตันระวังด้วย โอเค นี่นี่ถ้าไม่เลือกเมย์มาด้วย ฉันจะประท้วงนะ
これ以上。
<laughs> มีประท้วงด้วยเหรอ โอเค ถึงวันในการยิงศัตรูแล้วกระทืบหน้าศัตรูเลย แต่คราวนี้เราไม่ดาบ
任
ก็ได้เข้าใจแล้วเคียน่าถ้ายุ่งอ่ะ ถ้ายืดหยุ่นทำใจเธออ่าโอเค ฉันก็ต้องจัดการแผนการรบของเธอใหม่แล้วมั้ง เอ๋ จำได้ใช่ว่าทำไมฉันถึงจับตาให้ดูคู่เธอกับเมย์ เอ๋ก็เพราะว่าเราคือเนื้อคู่ที่มีสัมผัสอะไรซึ้งต่อกันใช่ไหม อ่า จริงๆหน่อยอ่าจริงจังหน่อยเคียน่าเออ ก่อนที่เริ่มปฏิบัติการพาร์ตี้ที่ไม่กดได้เตือนเราถึงการประเทศในการต่อสู้อ่าประเภทของศัตรูแล้วอืม ชุดสุดของวาคิรีประเทศต่างๆจะได้เปรียบในการจัดการตอบบลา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 ประเทศของศัตรู อ๋อประเภทเหรอเออใช่ใช่ฉันรู้แล้วนะเรื่องนั้นน่ะ ขอให้รู้จริงแล้วกันฝากเธอดูแลเมียด้วยแล้วกันไอ้ฝากดูแลเธอด้วย <laughs> ดูแลดูแล ไม่ต้องห่วงพาร์ตี้ให้เมโกน ฉันไม่กดเรื่องทำเหมือนฉันเป็นเด็กกันแล้วนะเวียนไอ้
何ぼーっとしてるの？艦長、愛ちゃんがタイプ相性について説明するね。
โบบากันจริงนะทุกคน โอเคอาจารย์อธิบายประเภทและระบบในการแพ้ทางให้ฟัง
キャラと敵にはそれぞれタイプがあるの。
ทั้งตัวละครศัตรูต่างมีประเภทในการอยู่
機械、生物、異能のさんタイプだよ。
โดยประเภทจะแบ่งออกเป็นสามประเภทเป็นจักรกลชีวภาพและพลังจิตทั้งสามประเภทนั้นมีการชนะทางกันอยู่อืม
さんタイプは相克するよ。機械は生物に有利、
จักรกลชนะชีวภาพ
生物は異能に
ชีวภาพชนะทางพลังจิตและพลังจิตชนะทางจักรกล
有利、異能は機械に有利だよ。
โอเค
今いる敵は異能タイプだから、
ศัตรูสำหรับตอนนี้เป็นประเภทพลังจิต
生物タイプの
ลองใช้วาคิเรียโอ้โหคิมสันอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
大脈相気候がおすすめだよ。
ประเภทชีวภาพเนาะ ประเภทชีวภาพเนาะเออ คราวนี้ประเภทของตัวละครอยู่สถานะต้านทานจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้น สวยปั๊มชงแทงชงแทงชงปิงชงแทงชงแทงความหลบชงแทงทิ้งชงสวย โจะโจะ
今いる敵は生物タイプだから、
ศัตรูสำหรับตอนนี้ประเภทชีวภาพ
機械タイプの領域層白練りがおすすめだよ。
ลองใช้ไวเคเรียอ่าไว้คอมแบทไอ เออนั่นแหละไว้จากกลถือว่าไว้จากกลละกันตุ้ม ขณะนี้ประเภทตัวละครอยู่ฐานะต้านทานเหมือนเดิมคำพูดเดิมขึ้นไปแล้วลงมา
えばいいの。
สวยครับ แฟบ
ここは譲れないわ。
それじ館長、敵のタイプを見て
ต่อไปคุณต้องเลือกสลับไวคีเรียให้เหมาะสมกับประเภทในการต่อสู้ของศัตรูของคุณด้วยโอเครับทราบรับทราบมาเลยหนึ่งสองสามแล้วเอา
有利なタイプのキャラに切り替えよう。絶対メイ
ป้าบป้าบมานี่เลยหมา เฮชินโอ้ นี่มันเอ็กซ์คาริบานี่มันเอ็กซ์คาริบาปั๊บ เอาหาย หายไปแล้วอ่ะ
ありがとうございます、館長。
จุบ อยู่ไหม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 เอ็กซ์คาริบา เหมือนช็อตวันเดียวแต่อ๋อ จุ๊บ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 ปั๊บอ่ะหลบไม่ทัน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 ไม่เป็นไรหนึ่งสองสามแล้วเตะขึ้นไปแล้วลงมาแล้วตีต่อ สวยพี่สวย
あいあいさー。
こんな小銭
光の輪に入って対話ボタンを
別にいらないわ。
หลังจากไปยังพื้นที่ที่มีแสงแล้วให้แตะปุ่มโต้ตอบเพื่อใช้งานคอมพิวเตอร์
タップするとコンピューターを操作できるよ。
โอเค โต้ตอบโต้ตอบ เมย์ทำไมเธอถึงปิดกับดักพวกนั้นอ่ะมันจะไม่เสียเวลาเปล่าอ๋อ คิดน่าจะได้ยินเขาว่าความเสียหายเล็กน้อยอะ นี่เขาว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายหรือเปล่า เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายอะไรก็ไม่รู้ ไปกับดักที่นี่มันจะช่วยให้เราไปต่อได้เร็วขึ้นนะจริงเหรอจริงเหรอจริงจริงจริงสุดเชื่อได้เชื่อถือสุดมา
こんな小銭別にいらないわ。こんな簡単なクエストのために呼び出さないでよ。
Quest ง่ายจุง
任せて館長、
ไว้ใจได้เลย
愛ちゃんが領域層白塗りの
กัปตันต่อไปอาจจะอธิบายเรื่อง skill combo ของ White Comet นะฮะ
領域攻撃について教えて あげるね。
Comet ผมอ่านถูกปะเนี่ย โอเค แต่เมื่อกี้ผมรอมาแล้วอ่ะผมรอมาแล้วอ่ะอ่ะหนึ่ง สอง ค้าง อ่ะ หนึ่งสอง
ショータイムの始まり。
ปัง หนึ่งสองปึ๊บขึ้นไปแล้วลงมาหนึ่งสองขึ้น ไอ้ละลงไม่ทันหนึ่งอึ๊บ
館長、さらに出てあげるね。
โอเค ปึ๊บ อุ้ย เท่แต่แล้วกดค้างอ่ะ กดกดค้างโอเคปึ๊บหนึ่งสองพายุหมุนบรีดเอาพายุหมุนเอ้าใจเย็นจะใช้พายุหมุน <laughs> พยากจังเว้ย พายุหมุนจะใช้พายุหมุน จะใช้พายุหมุนเออ
何が手に入るか楽しみ。
ดึบดึบ ป๊าบเออได้แล้วช่างมันนี่
手段は選ばない。
เอ็กซ์ซื้อคาริบา ป๊าบหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งปึ๊บไอ้เดี๋ยวหลบ
私の番ね。
ปุ๊บปุ๊บหนึ่งปุ๊บแล้วบินหนึ่งปุ๊บแล้วบินหนึ่งไม่บินไม่บินอ่ะ <laughs> กดยากเว้ย อ่ะ <laughs> แมมอ๋อสวย
全力で行くわよ。
เอ้ยเฮ้ยมันเป็นม้าแซกเทาเป็นม้าแซกเทาเอ็กซ์ซื้อคาริบาแล้วพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วแสงแล้วก็พุ่งไปแล้วบิน หนึ่งสองอ่ะ ไม่ได้ใช้สักที
お待たせ。一緒に帰りましょう。
<laughs> ติดแต่รอบเดียวเราไม่ได้ใช้อีกเลย <laughs> โอ้ my god
艦長、重要なお知らせだよ。
กัปตันไม่เลยให้ดูอะไรอยู่
さて、ミッションを見てみよう。
มาดูภารกิจทำอะไรกันมั่งอืม
クリアしたね。
ตอนนี้สถานการณ์ของภารกิจที่กัปตันต้องทำให้สำเร็จนะเอ้ย
早速任務報酬を受け取ってみよう。データによると、今手に入れたのは
ถ้าทำภารกิจเสร็จแล้วหยองั้นเรามาอืม
聖痕というものだね。艦長、聞いたことある？
ดูรางวัลกันดีกว่านี่แต่ที่นี่เพื่อติดตามภารกิจที่น่าสนใจภารกิจในการที่คุณจะติดตามจะแจ้งเตือนให้กัปตันได้ทราบถึงความคืบหน้าทุกครั้งที่กลับไปยังสะพานเรือโอเคปับ
目標発見。逃走した帝王型崩壊獣。
ค้นหาเป้าหมายปีศาจฮอนการระดับจักรพรรดิที่นี้หนีไป
でも、もうちょっとメイちゃんと
ค้นหาปีศาจ
お話ししてもいいの？
อะจุยปับฟีบมา
艦長、頑張ってね。
เราไม่ต้องรอกัปตันพยายามเข้าโอเคกัมบัตยื้อไปอ๋อไม่รีรอเราจะไม่รีรอจะไปเลยทันที
また。
ทางนั้นไปทางซ้ายของยาใช่ไหมอืมฮิเมโกะบอกว่าให้ไปรวบรวมที่ท้ายเรือหลังจากนั้นก็ยึดตรงนั้นไปที่มั่นเหมือนกับมีอะไรบางอย่างแปลกๆอ่ะเมโหทุกเรื่องเลยนะมีแค่ฉันคนเดียวศัตรูแค่คนเดียวที่ไม่ต้องกังวลจริงเปล่า
絶対メイさんに
มาหนึ่งสองสาม
ないんだから。
สี่ห้าปืนหนึ่งสองแล้วขึ้นไปแล้วถีบลงมาหลบหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้เล็งตัวนู้นเล็งตัวนี้หนึ่งสองสามถีบลงมาแล้วก็หลบแล้วก็อ้าวตรงนู้นยังมีต่อหนึ่งสองขึ้นไปและลงมา
このボロボロの私危ないよ。
โอ้ตายปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บหนึ่งสองบินได้แล้วตึ๊บโอ้ชุบจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปเอ๊ะนี่จะหนีไปไหนจ๊ะตัวเธอปั๊บหลบหนึ่งอะบินไม่โดน <laughs> เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยโจ๊ะไอ้เจ๊อะ
女の子にこんなことして。
โอ้ยตาย
ヤッホー。
แบบนี้ต้องอย่างนี้ซะแล้วไปเลยในกดชามโป๊ะหนึ่งสองไปขึ้นและลงมาหลบขึ้นและตีไปลงมาจากนั้นลงมาแล้วยิงไปไปเมจากนั้นหลบซ้ายหลบขวายิงตีตี
今回
อะไรกันตัวเธอน่ารักตะมุตะมิกันเหลือเกินนะหนึ่งสองหนึ่งสองไปสวย
これ以上
อ่ามาเลยรู้จักเปล่าเอ็กซ์คาริบาแป๊บหนึ่งสองปึ๊บหนึ่งสองแป๊บสวยจ้าไปที่ไหนพวกคุมอะไรถึงเวลาจัดการที่นี่แล้วเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวอะไรเหรอ
進ませないわ。キアナちゃん、危ない。
เอ้า เขียนหน้าจังระวัง
こいつ、
เจ้านี่
私が倒したやつじゃないの？
จะไม่ได้จัดการเจ้านี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
館長と一緒にいると
อ้าว
思う。
任せて。
โอเค
負けるものか。どこへ行くのよ。迷っちゃいそう。
มาแล้วมาแล้วหน้าตานายก็เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่านายจะสู้พวกเราได้อย่างนั้นเหรอมานี่หนึ่งสองอ๋ออ๋อว้าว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 มัน spin มัน spin มีอะไรเรามันส มัน spin มีอะไรอ๋อมันเปลี่ยนสีด้วยมันเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนสีอะไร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 ยิงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งเอะหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บ ไว้เออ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 อะไรโอ้
ちくしょう、
หน่อย
どうしてこんなに強いの。
ทำไมมันแข็งแกร่งกว่าที่คิดเอาไว้วะเนี่ย โอ้โหเนี่ยหอบ
こんなところで
ฉันจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้
倒れるわけに。キアナちゃんだけでも。
ฉันจะต้องช่วยเคียนหน้าจัง
第三律者の活動反応を検出。
ตรวจสอบพลังงานแฮสเซอร์ที่สาม
制限プログラム
เปิดใช้พลังงานระดับพลังงาน
起動。地獄に落ちるがいい。
ไปให้พ้นนะไอ้พวกเกะกะ เอาเอามาเกมพลิกเกมพลิกเอ็กซ์ซื้อคาริบ้าอ่ะฮะฮะฮะเอาเอาสวยเอ็กซ์ซื้อคาริบ้าเอาเอ็กซ์ซื้อคาริบ้าไร้ขีดจำกัดอย่างนี้ก็ไม่ต้องลุก <laughs> ไม่ต้องลุกเอ็กซ์ซื้อคาริบ้า
なんでコイン拾いにバルキリーがいいの。
ไม่ต้องลุกใครบอกให้ลุกเอ็กซ์ซื้อคาริบ้า <laughs> โอ้ยขี้โกงอ่ะขี้โกงเอ็กซ์ซื้อคาริบ้าน เอ็กซ์ซื้อคาริบ้าน
今回は何が手に入るか楽しみね。
ไม่เห็นเก่งเลยไม่เห็นเก่งเลย
お待たせ。一緒に帰りましょう。
โอ้โห
メイ姉様、
ท่านพี่เมย์เขียนะ
キアナ。
โอ้โหเออ
ブローニャ、もっと急がなくては。
โบรเนีย จะต้องเร็วกว่านี้แล้วมั้ง
解読完了。
ถอดรหัสเสร็จสิ้น โอ้โหหันซ้ายหันขวาไม่เจอโอ้นั่น
ブローニャちゃん、
โบรเนียจัง
よかった。
เขาอย่างชั่ว
あなたも無事だったの。
ที่เธอไม่เป็นอะไร
あ、
อะ
メイ姉様。
ท่านพี่เมย์ ชิบเหง แพ็กสนับสนุนที่ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เริ่มขึ้นแล้ว
各位準備完了。
โอเค
走行通路確認済み。
เตรียมการสมบูรณ์แบบและอุปกรณ์ทั้งหมดได้ทำการยืนยัน
準備が完了したよ。
คำร้องเตรียมการเสร็จสมบูรณ์โอเค
標準補給チケットを配布したよ。
สเบียงหอพักได้แล้วนะอืม
初申請が確認されたよ。
คำร้องของกัปตันได้ยื่นรันไปแล้วจะเริ่มแป๊บดัดนี้
申請開始。
น้ำปัดอะไรน้ำปัดอีกแล้ว ปั๊บ แมนจุงปิ๊บ จิ๊บปุ๊บ ปะบาง โอเค ได้บอลเนียจังมา
新しいバルキリーちゃんが来たよ。
เป็นใหม่มาถึงแล้ว
レベルアップ忘れないでよ。
อย่าลืมเพิ่ม level up ด้วยลั่น
走行それぞれ特徴が異なるよ。
อุปกรณ์แต่ละชิ้นจะมีความสามารถเฉพาะตัวอยู่
重装。
でも十分な経験値がないと
แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องการอี เอ็ก พีไอ้ต้องการ
強敵には勝てないよ。
เอ็ก พีเพื่อใช้สู้ศัตรูที่แข็งแกร่งกว่านี้นะอืม
経験値チップを使用すると
คุณสามารถใช้ชิป เอ็กพีเพื่อเพิ่มเลเวลได้อย่างรวดเร็ว
早く強化できるよ。経験値チッププログラム起動。
ชิปเอ็ก พี โหลดเข้าสู่โปรแกรม เปิดใช้งาน ปับปับ
館長、
ปับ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 
ケチらないでよ。たくさん使っちゃって。
แปม
危険値の上。
จากปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นไม่สามารถเข้าถึงระบบ skill ได้เอา
館長、サブスキルを確認できるようになったよ。
กัปตัน skill ที่แสดงถึงอยู่ตรงนี้คุณสามารถดู skill รองได้ด้วย
ここでサブスキルのアンロックや強化ができるよ。
ทีนี้คุณสามารถปลดล็อก skill และเพิ่มเลเวลของ skill รองได้โอเค ปั๊ม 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 ปั๊มอ่า มีอะไรอ่ะมีอะไรให้เก็บไหมอ่ะ ต้องสำรวจให้หมดโอเคครับ สับที่หรอ มันห้อยไงอ่ะไม่รู้เราต้องรับก่อนมีอะไรรับ มาไปต่อกันเลยดีกว่า Let's go
新しいバルキリーちゃんも忘れずに連れて行ってね。
กัปตันอย่าลืมพาเพื่อนใหม่ไปด้วยเด้อโอเค
ワルキューレシステム起動。
วอคเรคิสเต็มเปิดทำงานมา แฮม ฉันเข้าใจสถานการณ์แล้วบอเนียฝันใจเคลียร์หน้าด้วยโอเค รับทราบพันธิฮิเมโกะจากสถานการณ์ทางกายภาพของพี่เมย์ยังคงความเสถียรระดับปกติเคียน่าอุ้มเธอไว้อยู่บอเนียจัดการต่อให้เอง นี่ฮิเมโกะที่เมย์บอกว่าระบบการทำงานหมายถึงอะไรเหรอ แล้วเวลานับถอยหลังนี่มันอะไรกันอะ เรื่องมันยาวอธิบายให้เรื่องทั้งหมดให้ฟังทีหลังจากจบเรื่องนี้แล้วกัน โอเค
何ぼーっとしてるの、館長。
โอเค
絶対館長、
มา
愛ちゃんが教えたタイプ相性、
กัปตันจ๋ายังจำเรื่องไอจังที่เคยสอบไม่ได้ในการชนะประเภทของศัตรูอยู่หรือเปล่า
まだ覚えてるよね。キャラと敵には
อ่า
それぞれ機械は生物、今いる敵は機械タイプだから、
โอเค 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 ข้ามเลย
異能タイプのバルキリー、
บอเนียเป็นสุดยอดตัวละครยิงระยะไกล
戦車がおすすめだよ。
เป็นเลเซอร์ของบอเนียจะสามารถยิงค้างต่อเนื่องได้ยิ่งเป้าหมายอยู่ใกล้ ก็ยิ่งทำความเสียหายแรงขึ้น กดค้างเหรอ
ファイヤー。
โอ้
ええ
การยิงเลเซอร์ค้างจะทำให้ความร้อนยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากความร้อนขีดจำกัดจะยิงต่อไม่ได้และความร้อนที่ cooldown อัตโนมัติเมื่อ cooldown เสร็จจึงสามารถยิงได้อีกครั้งหนึ่ง อาวุธจะ cooldown เองโดยอัตโนมัติเมื่อไม่ได้โจมตีอ่า ฝึกฝนใจควบคุมความร้อนให้ดีคำนึงถึงจังหวะการโจมตีและ cooldown ของอาวุธ สวย
ファイヤー、ファイヤー、ファイヤー。
ไฟอะไฟอะ
発射、
ไฟอะ
ファイヤー、
นี่
発射、
นี่นี่
射撃開始、
นี่นี่
射撃開始、射撃開始、
<laughs> ชอบอ่ะปิ้วปิ้ว
射撃開始。
ปะ ปลดล็อกตะดึงตะดึงตะดึง โอเค ไปเดินต่อไปปะ
Yes, master。
บิง Yes master
無条件射殺許可、
ก็ต่อไปอุ้ย
かファイヤー。
จากกลแหม
ええ
ม ไม่ไม่ไม่เราชอบแล้วเราชอบแล้วเผาเหม็นจัว
ええ。
<laughs> ต่ออย่างนี้ก็มันดีเหมือนกันนะครับนี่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 
射撃開始。
ค่อยๆลอยค่อยๆลอยไปค่อยๆลอยไป เราจะลอยไปสู่ขอบฟ้าไกลแหม
照準装置ファイヤー。えい。
อ้าวไม่โดนแอ้ว เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนปั๊บแหม
無双モード全開。
นเรียบร้อย แหม
えい。
นเงียบเรียบร้อย ความ easy นี้ไม่ค่อยออกใครนะครับ
敵影発見できず。
เลเซอร์เนี่ยเป็นของดีจริงๆเลยนี่ปลดล็อกนิดนึง ปั๊บ โอเค
システム警告、強敵出現。
มามากันเยอะมากันเยอะเรางี้เราต้องลอง
ボイドエクスプロージョン。
อุ้ย อุ้ย
艦長、
อุ้ย
バルキリー戦車の必殺技敵に追撃しよう。
ถ้ามันจะโจมตีรูปแบบต่อเนื่องได้เลย
キャラを切り替えても、バルキリー戦車は
โอเคเรียชาร์ด
必殺技が終了するまで
อ่ะฮะจะคอยอยู่บนสนาม
フィールド上にいるよ。
จนกว่าพัฒนาการของเธอจะหมดลงงั้นก็สวยสิอะ เอ็กซ์อาดิบา ตายปะ ไม่ตายป๊อปหลบ
私の番ね。
ปุ๊บปุ๊บและลอย สวย
今回は何が手に入るか楽しみね。思ったより簡単だったわね。
ปึ้ม ความหล่อเท่ได้มันอะไรกันครับเนี่ย
心配して損しちゃった。
任せて。
โอ้โหวันนี้กะว่าจะจะพอแค่เมื่อกี้โอ้โหยังไม่จบโอเค
どこへ行くのよ。
ได้ยังไม่จบก็ไม่เป็นไร
迷っちゃいそう。
แล้วก็มาต่อกันเลยโดดดึง
大名先輩に
โดดดึงโดดดึงหลบปึ๊บปืนยิงจากนั้นก็ จ
はい。
ีโอเค ไอ้ยไม่ตายปิ้ว
射撃開始。射撃開始。
โอ้คิดว่ายังไม่ตาย
装備回収完了。
โดนจีขนาดยังไม่ตายได้ยังไงดึง ดึง ดึง
照準装発射。
โอ้โหมากันไม่เทียบเลยอาจ
えい。
ีอะ
射撃開始。
ปี ปิ้วปิ้วปิ้วปะตูมหนึ่งสองสาม
射撃開始。
こんな
ปาก
別にいらないわよ。
easy จุงเด็กดึง
このボロボロなやつ。アタッ
มามาเลยมาเลย
ク！わかったわかった。
พวกนายก็รู้นี่พลังแห่งการรวมไปเลยอะไรสักอย่างกาวิตี้
ボイドエクスプロージョン。
แล้วก็ เอ็กซ์คาเดบ้า การ combo ภาษาที่โคตรเท่ ปุ่ม
了解です、艦長。
เขียนว่าฉันไม่ไหวแล้วเอาเมย์ไปไรอยู่พี่เมย์จ๋า รอนเนียจะต้องช่วยเราเข้าไปถึงด้านในยานเหรอ แล้วการต่อสู้อ่ะ ไม่ต้องห่วงพี่เมย์การต่อสู้อยู่ในการควบคุมเรียบร้อยดีบอนเนียเคยเห็นระบบที่เหมือนกันกับระบบป้องกันภายในนี้มาก่อน การแฮกนั้นไม่ใช่เรื่องลำบากมากหรอก แล้วเคียน่าเป็นไรเปล่า ฉันสบายมากฉันวิ่งมาราธอนอยู่แล้วอุ้มเมย์ไปด้วยจะได้เลยสวย ตอนนี้ที่บอกว่าเคยเห็นระบบปฏิบัติการป้องกันแบบนี้มาก่อน เธอหมายความว่าตอนที่อยู่ที่แอนติโอ้โหแอนติโทปายเหรอ อืม ทั้งการออกแบบระบบเรื่องถึงโลโก้ต่างๆมีระบบเดียวกันกับแอนติโทรปีเลย ปี้หรือปลายปี้เนาะปี้ บอเนียไม่เข้าใจยานรบนี้เหมือนกันที่อะ บอเนียไม่เข้าใจว่าทำไมยานรบที่ไม่ติดอาวุธลำนี้ถึงปรากฏตัวลำนี้ขึ้นมาได้อะ
疲れちゃった。お待たせ。
ปั๊บ ฟิง
一緒に帰りましょう。
สวยครับ ก่อนจากกันครับก่อนจากกันครับเราต้อง ไปที่อ่าเสบียง แล้วก็ไปยังหน้าสุ่ม แล้วก็สุ่มสักนัดหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งปั๊ม ตุ๋มก่อนจากกันต้องสุ่มสักรอบหนึ่งก็เป็นการเปิดดวงแห่งความดวงดี อ่าโอเคครับ <laughs> พอหอมปากหอมคอนะฮะก็ อ่าไม่ได้เจอกันนานเนอะเราไม่ได้เจอกันนานก็ส่งคลิปไปถึงหายคิดถึงกันก็สวัสดีก็ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับซีซีจ๋าซีจุ๊บจุ๊บซีบายบายจุ๊บบายจุ๊บจุ๊บบุย ปิ้ว ไปแล้ว